จบไปแล
จบไปแล้้
ว
ว
เย้
จบไปแล้วทุกคนกับ อี พีเก้า
ใช
เก้านะค
นะคะ
่
ะ
Midnight Dark ป่ะ Black
Black
Midnight Black
ใช่ไหมมีแต่ black ใช่
ใช
ใช่
ไหมอื่ม
เออเราก็ทายถูกนะ
เออก็มีความสีดำแต่
อืมมันก็ไม่ได้ Midnight ขนาดนั้นเนาะ
เออ
ว่าเออแต่ว่าตอนแรกเราเข้าใจว่ามันจะ
เออ มันจะ
เออเออเออ
หน่วงแบบ
หม่น
มันจะหน่วงม
มากมากมาก
จริง ทุก
าก
อะไรเงี้ย
คน
อารมณ์หลายอารมณ์มากเลยเนาะอีพีนี้
ใช่คือมีความรู้สึกว่าด้วยพอมันเป็นพอเรารู้ว่ามันเป็นสีดำอ่ะแล้วก็และอยากและจาก teaser ใน trailer ตอนตัวอย่างของอีพี
อืม
เออ
ที่แล้ว
ที่แล้วอะไรเงี้ย
ก็ปมปมมา
เออปมมาอะไรก็เลยนึกว่ามันจะหม่นเลยจริงมันก็ไม่ได้หม่นขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
อืม
และแบบ <laughs> เขาก็สับขาหลอกจนบางทีเราก็งงว่า
ใช่ว่า
อะไรอะไรจริงอะไรไม่
อะไรอะไรจริงอะไรไม่
ว่าบท
จริง
จริง
เออบางทีเราก็เลยไม่รู้ว่าที่ตัวละครนี้พูด dialogue นี้ออกมา เขาสื่อออกมาจริงๆ เขาพยายามจะแบบทำให้เราตกหลุมแล้วอะไรแบบเนี้ยมันมัน
เอออย่างอย่างอย่างเปิดมาตอนแรกตอนที่
พี่เม
เออ
ฆ
ตอนตอนที่พี่เมฆเห็นเขาจูบกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เมฆก็ดูกดเป็นฟืนเป็นไฟ
ใช่ใช่ใช่อันนั้นอะเรารู้สึกว่า
เรางงมากเลยนะ
แปลกแปลกมากในความคิดเรานะมันแปลกมากมันแบบมันดู
ใช่
เขามาแล้วเขาก็ไปอย่างเร็วมากเลยอะ
มันดูแบบเขาเรียกว่าอะไรอะ
เออเนี่ยแล้วเขาแล้วเขาหายไปแล้วพี่เมฆพี่เมฆหายไปแล้วอ่ะ
เหมือนแบบจะว่าไม่ make sense มันก็ไม่เชิงมันแปลกไปหมดเลยแบบไม่รู้สิอธิบายไม่ถูกอะ
เออ ฉันฉันว่าในคือการที่ตัวละครของเมฆเข้ามาก็นึกว่ามันจะทำให้มีผลต่อความสัมพันธ์มี
อืม
และบทละครเออเออเออ
ผลต่อเส้นเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่คือ
สรุปแล้วมันดูไม่มีอะไร
แต่คือสรุปแล้ว ดูแล้วไม่มีอะไรดูก็คือเข้าก็อ๋อพี่เมฆ
แค่เหมือนทำมาเหมือนเหมือนเหมือนทำให้เขายิ่งเข้าใจกันมากขึ้นแบบ
หรือเขาจะมาอีกไหมก็ไม่รู้
เหมือนเหมือนแบบอารมณ์เหมือนมาเชียร์ให้แบบเออมึงรักกันสักทีนะอะไรเงี้ยมึงจะได้สมหวังอะไรเงี้ยนึกออก
เออ
อืมก็เลยก็เลยก็เลยแบบรู้สึกว่ามันก็ยังงงอ่ะ
ปะ เออ จนงงว่าแบบเมฆจริงหรือเมฆ
แล้วพี่เมฆหายไปไหน
มีมีอะไรอยู่ในใจนึกออกปะ
เออแล้วพี่ แล้วพี่เมฆหายไปไหน
ใช่เป็นผู้กำกับแต่หายไปแล้ว
รู้กับพี่หายไปแล้วเราก็ไม่ได้มีการ
ใช่
mention ไม่ได้มีการพูด
ทั้ง
ใช่ใช่
ถึงกระบวนการการทำงานอีกเลยอะทุก
ตอนเลย
ใช่ใช่
คนเราก็เลยงงๆว่าสรุปแล้วเนี่ย
มีที่มาที่ไปยังไง
ใช่แล้วพอแบบแล้วสรุปก็คือพี่เมฆโกรธจริง
เออ
หรือโกรธเล่น
หรือพี่เมฆ
ใช่
หรือ
ชอบ
ใช่มี
ยอหรือยอมถอย
ชอบ
มี hidden agenda อะไรหรือ
เอง ใช
อะไรเออ
เปล่า
่
คือตอนแรกอะเราก็วู้น้องเพิร์ดมาน้องเพิร์ดแบบ
เออ
ใส่เต็ม
เข้ามาแบบใส่เต็มแต่เวลากดคือน้องเพิร์ดก็คือเชื่อเราคือเราเชื่อมาแต่ว่าตอนเนี้ยเอ้า
ขน่อยงง
ข้างในข้างในเสื้อว่าทุกคนในนี่
ในที่นี้ก็
งง
งง
จริงก็เลยไม่รู้ว่ายังไงกันแน่นึกออกไหมอ่ะ
เออแต่ว่าหรือหรือว่ามันอาจจะไม่ได้เป็นประเด็นอะไรแล้วทุกคนอาจจะแบบเอออันนี้คือจบละ
จบไปแล้ว
อืม
เออคือ
ถูกต้องเพราะว่า
อืม
ในส่วนนั้น
อะไรรู้ไหมเพราะว่าพอดูจากตัวอย่างต่อไปอ่ะ
ไม่มีละ
เอาหนังไปไปงานไปได้รางวัลอะไรแล้วอ้าวหนังถ่ายจบแล้วเหรอ
ได้รางวัลละเออ จบแล้ว
เออ
จบแล้ว
เออว่ะเออ
มันต้องมันต้องไปต่อแล้วไงพี่เต้ยมันเหลือแค่สิบสี่สิบสอง
ใช่ เออ
เออนะ
ใช่เหลืออีกสาม อี พี เท่านั้นทุกคน
ใช่เพราะว่าไม่งั้นก็จะไม่ได้ไปไหนเลยอ่ะนึกออก
ใช่
อืม
มา
แต่พอพอมาพอมาพูดถึงในเส้นเรื่องของอีพีเนี้ยเรามีความรู้สึกว่าใน
อืมอืมอืม
อี พี เนี้ยมัน ไม่มันไม่ได้นิ่งแต่มันเหมือนมันลุกขึ้นยืนเฉยๆจาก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 ที่นั่งมาเรื่อยๆ
อืม กระเตื้องขึ้นมา
ตอนเนี้ยลุกขึ้น
มันยืนมันยืนเลยแต่ว่ามันไม่ได้มีการย่อก่อนไง
อืม
แค่ยืนเฉยๆแต่ว่ายังไม่ได้เดินไปไหนอ่ะ
ใช่เออเออ
คือมีการเปลี่ยนแปลงจากที่นั่งนั่งนั่งดูมาจนถึง
นิ่งมาตลอด
อี พีที่
แต่ก็บึ๊บ
อืม
อี พีที่แปดใช่ไหม
อืม อืมอืม
พออี พี ที่เก้าอ่ะลุกขึ้นแล้ว
อืมอืมอืม
แต่ก็ยังอยู่กับที่
อืม
คืออย่างน้อยอ่ะมันก็ทำให้มี detail บางอย่างที่มันเพิ่มให้คนดูอย่างเราเนี่ยรับรู้มากขึ้น
ว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงของเส้นเรื่องนะ
อ่าเรื่องเรื่องปมประเด็นของตัวละคร
ตัวละค ร
อ่าตัวละครด้วย
ด้วยเอออันนี้
แล้วก็เรื่อง เรื่องความสัมพันธ์ที่มันอาจจะมีความไม่เข้าใจกันมีความ
อืมอืม
อืม
อะไรบางอย่างทำให้ทั้งสองคนอาจจะต้องมีการมีปากเสียงมีการทะเลาะอะไรกัน
อืม
อืมอืม
จนสุดท้ายเนี่ยเอาไปสตะกับตัวเองตกผลึกกับตัวเองแล้วก็รู้สึกว่าอ่ะกลับมาขอโทษกลับมาคืนดีกันแต่มันก็ยังไม่ได้มีการพูดถึงการหาทางกลับโลกแต่พอเนี่ยพอจะพูดถึงก็คือ
อืม
จบแล้ว
อืมใช่จบแหละเหมือนกำลังจะเริ่มเริ่มละ
เออแต่อืมใช่ด้วยฉากฉากจริงๆฉากที่เขาผิดใจกันอะตรงที่ที่
อืม วันเกิด
เออเราคิดว่าเขาอาจจะ
อยากให้มันอยากให้มันขยี้มากกว่านี้อีกเนาะ
เราเออ เราเราคิดว่าเขาน่าจะทิ้งไว้อะไรให้ตัวละครอ่ะตกตะกอนมากกว่านี้ก่อนที่จะมาเจอกันใน อี พี หน้าหรือจริงๆเราคิดว่า อี พี หน้าด้วยซ้ำนะ
เออ
อืม
ในในช่วงเวลา
ว่าจะมาเคลียร์เหรอ
ใช่ใช่ในช่วงที่
ใช่
อืม
เขาแบบ
เบรกไป
เออเบรกไปแล้วก็แบบบางทีมันเลยมันเลยสับอารมณ์เราแบบไม่ค่อยทันเท่าไหร่
จริง จริงแล้วแล้วเหมือนอย่างกับปมที่เพื่อนทะเลาะกันอย่างตัวกับอัพกับอีกเพื่อนอีกคนหนึ่งอะ
อัพกับอู
ที่ อัพเออที่ทะเลาะกัน
อุ้ยอันนั้นจริงจังมากเลยนะเราแบบตกใจเลยอะ
เออแต่แต่พอจังหวะที่ดีกันก็คือ
อืมโอเค
เราเข้าใจความแบบคือเขาด้วยความ nature ของเพื่อนเขาเรารู้สึกว่าเออเขา
ทั้งสองคน
อืม
คงเป็นคนแบบนี้แบบไม่เคยทะเลาะกันนานกว่านี้อะไรอย่างเงี้ย
แบบใช่ ใช่ใช่ใช่แต่แต่แต่ว่าแต่พอมันมันมันมาเชื่อมโยงกับความสัมพันธ์ของตัวละครหลักอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
อืมอืม
ทั้งสองคนอะคือทะเลาะกันอะ ก็มึงเห็นแก่ตัวว่ะที่อยากอะไรเงี้ยแล้วพอมาทำงานอะก็นึกว่ามันจะยิ่งขยี้นึกออกไหมมันนึกว่าพอนึกว่านึกว่าเรื่องอะ
แต่ว่าพอเห็นเพื่อนทะเลาะกันน่ะ
ใช่นึกว่าเรื่องมันจะขยี้ไป
มันก็เลยแบบ
ใช่ใช่
อีก
คลายไปเลยอ่ะเพราะว่าพอ
ใช่
อืม
เพื่อนเหมือนเหมือนเหมือนเราเห็นเพื่อนแม่งทะเลาะกันหนักแล้วอะกูก็เลยไม่กล้าแสดงออกว่ากูกำลังทะเลาะกันอยู่อะไรแบบเนี้ยมันก็
ใช่ เออ
มันเลยดูเหมือนจะเบาทั้งทั้งที่จริงๆก็
เพราะมันรุนสูงอะ
เป็นสาเหตุที่รุนแรงเหมือนกันนะในความคิดเราเพราะว่า
เหมือนกันนะใช่ เรื่องแบบครอบครัวเลยอะ
เหมือนกับ
ก็ด่าแรงอยู่
เหมือนกับ
ก็
อะ
เออใช่คำพูดเขาสองคนน่ะแรงมากเลยนะตอนที่นั่งคุยกันตอนนั้นอะไรเงี้ย
แรงนะ โอ้
มึงถ้าเกิดมึง
ที่นั่งพิงคุยกัน
ใช่แต่ไอจังหวะที่หลังจากที่เป่าเป่าสายไหมอ่ะ
อืม
อืม
แล้วก็ไม่ใช่เป่าสายไหมจ้อง
จ้อง
จ้องสายไหม
สายไหม
จ้องสายไหม
สุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วัน
สุขสันต์วันเกิด
มึง ง่ายดีนะ
เออ
เออ
ไม่ต้อง
ง่ายดี
Happy birthday to you ให้โชคดี่สุขสีวันเกิดเซนิชูกา
ดูอยู ซีวันเกิด
เราแค่ทุกคน
สุขสันต์วันเกิดสุขสันต์วันเกิด
สันต์วันเกิดสุขสันต์วันเกิด
เกิด
สุขสันต์วันเกิด
สุขสันต์วันเกิด
แล้วก็จ้อง
เออ
เลิศนะอ่ะทีนี้กลับมาทุกคน
เออ
อืม
ก็คือพอแต่ไอการพูดนั้นนะก็คือแรงนะ
แรงมาก
และสำหรับเรารู้สึกว่าแบบ
คือ
อุ้ย
น้องระเบิดอารมณ์กันแบบ จริงจังเหมือนกันนะแบบสายตาแล้วก็แบบความแบบน้ำตาที่มันเหมือนกับความโกรธมันขึ้นตานึกออกไหมเหมือนเวลาเราโกรธใครมากๆแล้วเหมือนกับโกรธจนแบบน้ำตาไหลอ่ะ
แล้วมันไม่แล้วเรื่องที่แบบถูกพูดถึงมันเป็นเรื่องที่ค่อนข้างที่จะแบบ
อืม
นึกออกปะเป็นเรื่อง
มันจี้
เซนซิ
ครอบครัว
เออเออแบบเออมึงไม่มี
sensitive
ก็เลยแบบ
ใครอะไรอย่างเงี้ย
จริง
วู้
ใช่ไปก็รู้สึกว่าโกรธ
อย่าง
มัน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 น่าจะโกรธกันแรงมากกว่านี้
อืมอืมอืม
ใช่ใช่
และที่ติดอันหนึ่งก็คือว่าการขอโทษอะตัวของ
ใคร
ตัวของท่านอะ
ทัน
ทัน
ที่พิมพ์มาขอโทษอะเหรอ
ใช่แล้วนึกว่านึกว่าน่าจะแบบว่า
น่าจะเป็นฝั่งเทสเริ่มก่อนเหรออืม
ใช่ไหมใช่ไหม
คือทันคือจิมมี่นะพี่เตยเออก็คือตัวตัวทันน่ะเหมือนกับขอโทษไปเพราะอาจจะคิดว่า
อ่ะจิมมี่
จุดเริ่มจุดเริ่มต้นมาจากเขาอะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เข้าใจแล้วก็เออเออแรงเหมือนกันหรือเปล่าอันเนี้ยเราไม่แน่ใจแต่ถามว่าเราเข้าใจตัวละครไหมถ้ามองในมุมความเป็นทันนะมันก็เหมือนจะเข้าใจว่าเออเข้าใจว่าแบบเพราะว่าชีวิตที่นี่แม่งมันดี
มันดี
มันไม่เหมือน
จริง
จริงๆอ่ะเข้าใจ
กับสิ่งที่กูเคย
ๆเออเพราะว่า
เข้าใจ
จะมี
กูอยู่ที่นู่นกูไม่มีใครเลย
โดดเดี่ยว
ใช่อยู่คนเดียวแต่พอมาอยู่เนี่ยมาอยู่โลกเนี้ย
อะไรเงี้ย ใช่พออยู่ที่นี่กูมีเพื่อนมีครอบครัวอะไรเงี้ยแต่ในส่วนของตัวเทสหรือทะเลอ่ะคือชีวิตที่นู่นเขามันก็มันอาจจะไม่ได้ดีมากไม่ได้แบบร่ำรวยแต่ว่า
มีเพื่อน เขาก็ยังมีอะไร
เออเขามีเพื่อนเขามีความฝันของเขาอะไรเงี้ย่ที่ที่เขาก็รู้สึกว่าเขาไม่ได้แย่พอมาอยู่ที่นี่กลับแบบสบายกว่าเดิมด้วยซ้ำแต่เขาก็อาจจะรู้สึกว่าเออก็ที่นู่นเขามันก็ไม่ได้แย่นี่หว่า
ใช ใช่
เออเขาก็คิดถึง
อะไรเงี้ย ใช่เขา
อืม
อยากจะ
ก็เออถ้าถ้าเป็นเราเราก็คงคิดถึงแบบพ่อแม่เราอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเราก็คงอยากกลับแหละแต่ด้วยความที่เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าแต่ละคนเป็นยังไงแบบ
กลับไป เนาะอืม อืม
เออครอบครัวหรืออะไรยังไงก็เลยแบบทำให้ตัวทะเลเนี่ยได้ไปคุยกับพี่แป้งเนาะ
อืม
แล้วพี่แป้งก็เลยอธิบายให้ฟังว่าเออเพราะว่าเอออยู่ที่นู่นเขาไม่มีใครจริงๆแบบ
อ่ะแล้วเหมือนกับอัน
พ่อแม่ก็ตายไปแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ย
อันเนี้ยมันก็ทำให้เราเข้าใจในใน
เออ
อืมอืมอืม
background ได้ว่าอ่ะพ่อแม่เสียไปตั้งแต่เด็กชีวิตอยู่ตัวคนเดียว
เออ เออเพราะอะไรทำไมเขาดูแบบเลยไม่อยากกลับไปที่นู่นอะไรอย่างนี้หรือเปล่าแต่จริงๆมันไม่ได้ไง
ต่างๆใช่ อ่ะแต่แต่อย่างเงี้ยแต่อย่างเงี้ยพอพอพอมันพอพี่แป้งมาเฉลยเรื่องของภูมิหลังอะไรเงี้ย
อืม อืม
มันก็ทำให้เราเข้าใจได้ว่าตัวละครที่แบบว่าเขา
มีความเป็นมนุษย์อะเนาะเออเออเออ
พยายามที่จะเข้าหาพยายามที่จะอ้อนอะไรอย่างเงี้ย
ด้วยความเหมือนกับ อี พี ที่แล้วเนอะที่เหมือนที่เราไม่ที่เราพูดกันว่าเพราะว่าทะเลเป็นคนที่เซนส์คนไวอะแบบ
โหยหาเหรอ อืม
เออ
แบบพอรู้ว่าอีกคนนึงเริ่มกำลังแบบไม่สบายใจหรือว่าแบบโกรธหรืออะไรสักอย่างเหมือนเขาจะเริ่มรู้แล้วว่าเขาควรจะแบบทำยังไงอะไร
อืม
อืม
อย่างเงี้ยเนาะเรารู้สึกว่าเอออันนี้เขาอาจจะรู้สึกว่าอ๋ออาจจะแบบทำเขาคิดเอาเองนะว่าทะเลอาจจะคิดว่าอ๋อมันอยากอยู่ที่นี่ต่อเพราะว่าอ๋อมันกลับไปมันไม่มีใครเลยมันอยู่ตัวคนเดียวมันก็เลย
อืม
แบบทำความเข้าใจเองนึกออกไหมมันก็เลยเหมือนกับเกือบจะแบบไปขอโทษก่อนแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม อืม
เพราะเกือบจะแบบเกือบจะทักไปก่อนแล้วแต่ว่าเอออีกคนนึงก็เด้งมาก่อนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
อืม
อืม
นั่นแหละทุกคน
เออหรือเปล่าทุกคน
ก็ไม่รู้เหมือนกันอันนี้ก็คือเป็นการ
คาดเดา
ที่เราดูแล้วเราก็ตีความจากจากสิ่งที่เราดูออกไป
ตีความเอาจากเนื้อเรื่องเนาะ
แต่แต่อย่างอย่างเมื่อกี้ที่กำลังจะบอกก็คือเหมือนกับว่า
อืม
มันก็ทำให้เราเข้าใจตัวละครมากขึ้นในแง่ของว่าการที่ซีรีส์มันเฉลยอะไรบางอย่าง อย่างสมมติแบบอย่างอย่างที่เราอย่างที่ตัวของจิมมี่ที่บอกว่าโดดเดี่ยวไม่อยากกลับอยากอยู่
อืม
อืม
ที่นี่อะไรอย่างเงี้ย มันทำให้เราเห็นว่าตลอดการเดินทางของซีรีส์ในที่ผ่านมา
อืม
มันทำให้เขาดูเป็นคนที่แบบว่าคลั่งรักอะไรเงี้ยเพราะเพราะว่าหรือว่าเพราะเขาต้อง
เออเออเออเขาโหยหาเออ
เออเขา
เออเออ
เออ
โหยหา เ
เออ
ลึกๆแล้ว
พราะสังเกตว่าทุกครั้งเขาก็จะแบบเข้าหาพยายาม skinship พยายามที่จะ
เออเออกอดแสดงความรู้สึกออกมา
คุกคีกอดต่างๆเออเพราะว่าเพราะว่าเขาอาจจะแบบว่าอยู่โลกนั้นเขาอาจจะไม่เคยทำทำไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเออมัน
ทำไม่ได้ด้วยเนาะ
อืม
ก็มันก็ทำให้เราเข้าใจในงานในแง่ที่พี่แป้งอธิบาย
อืมอืม
อืมอืมอืมใช่ใช่
เบื้องหลังของตัวละครนี้ออกมาอะไรอย่างเงี้ย
มากขึ้นเนาะ
จริง
เออ
นั่นแหละก็
ก็จะช่วยเนาะ
อืมแต่มันก็ยังเรื่อยๆอยู่อะทุกคน
เออเรื่อยๆอยู่
คือเหมือนเรื่องอ่ะมันกำลังจะเดินแต่เออมันยังไปไม่สุดเท่าไหร่
จริงๆมันเดินไม่สุดปะ หรือว่ามันยังไม่ถึงสักทีวะแต่นี่ก็
ก็เหมือนที่ปุ้ยเต้ยว่าแหละมันเหมือนกับมันมันยืนขึ้นมาแล้วแต่มันยังไม่ได้
ไม่เดิน
ยังไม่ได้
ก้าวไป
ไม่
ก้าวอ่ะ
ไหน
เดิน
คือหลังจากที่เรานั่งมานานอ่ะ
อืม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 
ในวันวันเนี้ยมันยืนขึ้นทุกคน มันมันยืนขึ้นแต่แค่ มันแค่ยืนแล้วก็ส่องไปหาทางว่าจะไปยังไงต่ออ่ะ
เออ
แต่มันยังไม่ได้เริ่มที่จะ move ตัวเองออกมาจากอืม
ยังไม่เริ่มที่จะ move จากจากจากที่นั่งที่เรานั่งอยู่กันมานานมาก
ใช่ใช่ใช่
แต่เราก็ต้องมาอยู่กับ
อะไรเงี้ย
ใช่
รู้ละสามตอนเนี้ย
คืออย่างน้อยก็อย่างน้อยอย่างน้อยมันก็มี detail อื่น ๆ ที่ทำให้เราเห็น
ถึง
เออ
อะไรบาง
อะไร
เออเออ
อย่างที่มันจะ ก้าวเข้าสู่การที่จะ
ถูก
เดินทางต่อไป
ไปเออจะเอายังไงสักที
เออ
ใช่ และและเรื่องและเรื่องของการที่ตัวละคร flashback ไปถึงปมการจมน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืม
เออ
มันก็เออ มันก็ให้ detail อะไรบางอย่างกับเราแล้วเราได้เห็นว่าอะไรมันเป็นยังไงบ้างหรือ
อื
อืม
ว่าเขาจะกลับโลกกันเพราะจมน้ำอีกรอบหนึ่ง
ม
เออไม่แน่ว่ะแล้วก็ฉากหมวกด้วยเนาะที่เขาจำได้อยู่ๆก็แบบโอ้
เออเออใช่
เออแต่ชอบชอบฉากหมวกนะ
เออเหมือนกันเหมือนกันถ้า
เอ
ชอบฉาก
เกิดให้เลือก
อน่า
หมวก
เราก็ชอบเหมือนกันเราเราชอบที่เขาเลือกให้อีกคนหนึ่งจำได้ด้วย
รัก ด้วยวิธีเออนี
เออวิธีนี้อะไรอย่างเงี้ยแบบเออมันทำให้
้ ทีนี้รู้หมดเลยนะ
มันจำได้จริงๆอ่ะเพราะว่าด้วยความถ้าสมมติว่าเราตัวเราเป็นใครสักคนหนึ่งที่ที่เรามีแฟนคลับ
อืม
แล้วเขาแล้วเหมือนกับเขาให้อะไรเรามาซึ่งมันเป็นสิ่งที่เราจำได้เออ
ที่จำได้ทำเองเออ
แล้วมันเป็น
แล้วแบบมามารับรู้อย่างนี้เราก็คงจะว้าวอยู่เหมือนกัน
แล้วมันเป็นสถานการณ์ที่ต้องจำได้อยู่แล้วอะเจอในห้องน้ำจัดหมวกให้อะไรอย่างเงี้ย
อืม มันมันมีการได้พูดคุยมันไม่ใช่แค่การแบบให้กันเฉยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออมันมันมีจุดจุดร่วมของของความทรงจำอยู่ใช่ไหมล่ะ
อืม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 จริงมันทำให้แบบเออมันรู้หมดเลยจริงๆอะแบบจำได้เลยว่าแบบอ๋อมันหน้าตาเป็นอย่าง
อืม
คนนี้เอง
นี้คนนี้นี่เองอะไรอย่างเงี้ยที่ให้เรามาอะไรเงี้ย
เออ อ่ะก็ถือว่ายังมี
มีจุดให้เราแบบ
มีจุดให้เรา
เออใช่
เออ
อู้
ก็บอกแหละ
ว้าวซ่าตื่นเต้น
บอกแล้วก็เดินทางมาถึง อี พี ที่เก้า มันก็มี detail มากขึ้นใน
ใช
อืม
การที่จะเล่า
่
อืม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 
เรื่องอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งถือได้ว่า คืออันเนี้ยอันเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่เรารอคอยมาตั้งแต่แรกๆอะทุกคนคืออยากให้มันมีอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆอะ
อืม
มันมันมันถ้าเกิดว่ามันมีอย่างเงี้ยมาเรื่อยๆอะมันจะทำให้ตลอดที่ผ่านมามันน่าติดตามขึ้นว่ามันจะมีชิ้นอะไรให้จำได้ให้
ถูก ต่อไป
อืม
รู้จักให้เข้าใจกัน แล้วก็อะไรที่จะเป็นหนทางให้สู่การกลับโลกนึกออกไหมแต่พออย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
นิ่งมาตลอด
เออเพราะว่ามันนิ่งมากจริงๆนะแต่แต่เรารู้สึกได้ว่าอะจากแฟนช่องที่มาเมนช่องเราอะไรอย่างงี้แล้วกันเนอะทุกคนค่อนข้างจะเห็น
แล้วพอมาถึงอันเนี้ย เออ ทุกคนเห็นเป็นถึง
เออ
ทุกคน
ด้วยกับเราว่ามันแบบนิ่งอะไรอย่างเงี้ย
มันนิ่งไป
ใช่จากคอมเมนต์ที่เม้นมาในในในคอมเมนต์ของคลิป
เนาะ ใช่ใช่ใช่
react อะทุกคน
ใช่ใช่
ทุกคนจะเม้นตอบทิศทางเดียวกันว่าเออมันค่อนข้างนิ่งจริงๆค่ะแล้วก็
เออเขาเห็นด้วยอะไรอย่างเงี้ยที่เรื่องนิ่ง
และและทุกคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าที่ยังติดตามอยู่ก็เพราะว่าอยากเอาใจช่วยจริงๆ
อืมก็อยากรู้เหมือนกันเนาะลุ้นแบบอยากอยากดูไปพร้อมกับเราเหมือนกันว่าเออเนื้อเรื่องมันจะสุดท้ายแล้วมันจะไปจบลงยังไงกุญแจของแต่ละคนจะเป็นดอกเดียวกันไหมหรือจะเป็นใคร
จริง อืม เออจะได้กลับพร้อมกันหรือใครจะได้ไปก่อน
แล้ววิธีการที่จะกลับอะอยากอยากรู้เหมือนกัน
วับไปจะเป็นยังไง
ใช
เออ่
ซึ่งถ้าดูตอนตอนต่อไปเนาะเราก็รู้สึกได้ว่าเอ่อคุณทันเนี่ยเขาจะน่าจะบอกแล้วไหมว่าตัวเองเป็นอะไรถ้าถ้าดูแล้วแบบเขาไม่แกล้งเราอะนะ
อืมอืม
ใช่
หมายถึงว่าถ้าเกิดเขาไม่แกล้งเขาคงจะบอก
สรุปก็คือไปบอกตอน part สี่แล้วก็ตัดจบ <laughs> อะไรอย่าง
เออกลัว
เออ
เงี้ยก็จะเป็นอย่างนั้น
กลัวแบบนี้กลัวแบบนี้
กลัวแบบนั้น
อันนั้นมันก็คือจะกลับมานั่งใหม่นะทุกคน
เออถูก
เออ
ต้องรอลุ้นนะ
อ่ะได้มา
คือในเมื่อในเมื่อตอนเนี้ยทุกตอนเนี้ยเรา
เออ
ยืนแล้วอ่ะเราจะไม่นั่งอีกแล้วนะ
ยืนแล้วอ่ะเราก็ต้อง เรา
เราควรจะเดิน
เราจะควรจะเดินไปข้างหน้าเราไม่ควรจะกลับมานั่งใหม่
ไม่ได
ไม่นั่ง
้
ทุกคน
แล้วทุกคนเหน็บกินแล้วค่ะ
ขอร้องแล้วนะเดินนะทุกคนเดิน
จริง เดินใช่ในเมื่อเราลุกแล้วทุกคน
เราต้องก้าว
เราต้องเดิน
เราต้องก้าวไปข้างหน้าเราจะไม่กลับมานั่ง
ขา ถูกต้อง
นั่งอีก
ใหม่
ไม่ได้ห้ามนะเอออันนี้ตอนเนี้ยลุ้นลุ้นลุ้นนะถือว่าถือว่าจบแบบ
แล้ว อ่ะ อืม
ให้เรารู้สึกว่าเอออยากอยากอยากรู้แหละเออ
เอออยากอยากรู้แล้วว่า อีพี หน้ามันจะเป็นยังไงต่อคือ่อันนี้มันคือสิ่งที่เรารอคอยกันมาตลอดเก้า
ใช
อี พี อ่ะทุกคน
อืม
เออ
จริง
ถ้าบอกออกไปแล้วจะเป็นไงเพราะว่าเรารู้สึกได้ว่าทันเนี่ยเขาก็เริ่มแบบคาดหวังที่เอออย่างน้อยๆกูกลับไปต่อไปอ่ะ
มา อืม กระตือรือร้นอยากจะกลับ กูรู้แล้วมึงเป็นใคร
กูก็มีคนรอแล้วด้วยอ่ะ
ใช
เออเออเออ
มึงนึกออ่กไหมว่าเออเหมือนคุยกันแล้วว่าแบบเออเนี่ยก็ยังมีกูอะไรอย่างเงี้ย
อย่างน้อยอ่ะฉันคิดว่าในทั้งสองคนอ่ะรู้สึกดีต่อกันอ่ะ
ใช่
วันหนึ่งกลับไปอ่ะมันต้องตามหากันแน่นอน
ถ
ใช
มึงู
ก
่
แล้วอีกอย่างหนึ่งอ่ะที่เขากำลังจะบอกเพราะเรารู้สึกว่าด้วยความที่ทันเนี่ยเป็นปืนถูกไหมแล้วปืนเป็นคนดังอ่ะคือทะเลมันต้องหาเจอมากกว่า
อืม เออเออเออ
ใช่
คำที่เขาพูดในตัวอย่างต่อไปก็คือแบบเออเผื่อแบบเออกูจะบอกชื่อมึงแล้วนะเพราะว่ามึงจะได้หากูเจออะไรอย่างเงี้ยกูก็เลยรู้สึกว่าเออ
ใช่ กูจะบอกชื่อ ชื่อมึง ฮากูเจอ อู้ จะไม่รู้ได้ก็
น่าสนใจ
จริง
เออ
เพราะว่าถ้าบอกว่าเป็นปืนก็คือต้องรู้
รู้
โอ้ก็ก็
เลยเออ
เลย
คือง่ายมาก
ง่ายมาก
ใช่คือแบบมึงต้องหากันเจอแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออก็อยากรู้เหมือนกันหรือหรือว่าเนื้อเรื่องมันจะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมแบบกลับไปแล้วจะจำกันได้หรือเปล่าเนี่ยอัน
จริง
อ่ะก็ต้อง
เนี้ยแบบ
เออ
รู้เอ
เอออยากรู้เหมือนกัน
ใช่
ออาจจะ
ใช่
ความทรงจำทุกอย่างถูกลบล้างอะไรอย่างเงี้ย
เออกูกลัวแบบว่าเอ๊ะเสื่อมไหมนึกออกปะ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นไปได้นะแบบคือความทรงจำที่ที่โลกโลกเก่าโลกใหม่
เออ ใช่ใช่แต่แบบเหลือสามเหลือสามตอนอะมันจะทำได้ไหมอ่ะ
อ่าเดี๋ยวรู้
จริงก็ต้อง
อันเนี้ยเราก็ต้องแบบ
กัน
ก็ต้องรู้กันแต่อีกอันหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือ
ลุ้นอะ อืม
คุณมิกซี่น่ารัก
อุ้ย เขาใช้ตัวละครเยอะมากนะหมายถึงว่า
ใช่
ตัวตัวเออ
หยิบตัวละครที่มาให้เรากรี๊ด
ในโลกใหม่
ใช่
ในโลกใหม่แบบเยอะแบบทำให้เราแบบว้าวอ่ะเยอะมาก
ใช่ไหม แล้วก็น้องหมาเก่งมากค่ะ
น้องหมาน้องหมา acting
acting ชนะ
acting
ชนะเลิศปีโป้ยังทำไม่ได้นะปีโป้ต้องมาดูพี่นะลูก
เลิศ ปีโป้ยิงปังเราตายได้เปล่า
อุ้ยไม่ได้
ปีโป้
วิ่งแล้ววิ่งหนี
ปีโป้วิ่งหนี
ปีโป้งง
จริงทุกคนแล้วก็ มีคู่ไหมคู่เพื่อนนั้นอ่ะ
เออ
มีกลิ่นนะเราว่ามันมีกลิ่นมาสักพักหนึ่งแล้ว
มีกลิ่น
สักพักแล้วเออตั้งแต่เขาเถียงเรื่องโบสถ์
ตั้งแต่เขาเถียงเรื่องบทตอนนั้นเออเราก็รู้สึกเหมือนกัน
ใช่แล้วพออันเนี้ยอันเนี้ยกลิ่นมันเริ่มชัดขึ้นแต่สรุปคือไม่มีอะไร
เริ่ม
ไม่มีอะไรเป็นเพื่อน
ไม่อะไรแค่
เนี่ย
กันเฉย
รู้สึกดีต่อกัน
ไออะไรอะไรที่คนขยี้ก็ต้องขยี้นะคะอะไรที่
คือเขาทำให้เราสงสัยแล้วเขาก็ปล่อยมันไปอ่ะทุกคน
ใช่
ใช่
เข้าใจปามันแบบเอยอะไรวะ
จริง เหมือนอย่างพี่เมฆเนี่ยมาแล้วก็หายไป
เออมาแบบหล่อๆเลยนะ
สรุปสรุปอาทิตย์หน้าพี่เมย์กลับมาอีกกลับมาอีกไม่รู้เออ
อันอ้าว
<laughs> ถ้าเกิดกลับมาอีกก็จะงงแล้วว่าพี่ไม่ทำอะไรอ่ะ
อ้าวพี่เมฆกลับมาอีกแล้วเหรออันนั้นก็ก็เห็นว่าหนังจะเป็นรางวัลแล้ว
เสร็จแล้ว
มากำกับให้ได้รางวัล
โอเคโอเคถือว่าปล่อยพี่เมฆไปแล้วอะไร
เออ
ใช่
ใช
อย่างเงี้ย
เราจะ
่
move on แล้วกันถือว่าเรายืนแล้วเรากำลังจะก้าวขานะเออ
เราจะ move on ละ จริง แต่ชอบชุด อี พี นี้มาก
เอาชุดอีพีสวย
อืม อืมจริงๆเขา costume ด
ดีทุกีอืม
ทุกตอนนะจะว่าไปก็ก็โอเคแบบดีอ่ะเออ
ป่ะฉันชอบฉันชอบ
เสื้อผ้าเหรอ
ฉันฉันชอบหมวกฉันชอบเสื้อผ้าฉันชอบฉันชอบเสื้อเฟรนเครดิต
เออเป็นสิ่งที่ทำแล้วแบบขายขายได้เลยนะเออทุกอย่างเลยนะที่เขาทำกันเนี่ย
อ่า ขายได้เลยนะเออ
จริง
เออทุกคน
ทุกคน
โอเค
งั้นเอ้ยสี
เต็มอิ่ม
อี พี หน้าสีอะไร
แดงแดงไหม
เราว่าแดงแดงแบบแดงแดงแดงก่ำแดงเลือดอะไรไม่รู้เออไม่พูดแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเฉลยเขาแล้วกัน
ก็ไม่พูดแล้วกันว่าเป็นแดงอะไรแต่เป็นแดงแล้วกันไม่รู้
ใช่เพราะว่า
เนาะ
เดา
พอดูพอดูแล้วอ่ะมันน่าจะเริ่มแหละสีแดงเนาะใช่ไหมเพราะว่า
เออไม่รู้ คือตอนนั้นที่เราคิดว่าเป็นเทาอ่ะแล้วเราก็คิดว่าต่อไปว่าถ้าเกิดจะเป็นเทาแล้วเราก็คิดว่ามันจะเป็นดำจริงๆนะในตอนนั้นแต่ว่า
อืม
ด้วยความที่โดนพี่เต้ยตกพอพี่เต้ยพูดให้น่าเชื่อถือในความที่เป็นแดงตอนนั้นเลยออกปะ
ใช่เพราะว่าตอนนั้น
อืมแดงวาย
ก็แบบปักแดง
แดงแดงแบบ
แดงกล้าม
แดงแดงแดงกำๆเพราะว่าแดงมันช้ำๆอะไรเงี้ยแต่พอแสดงแล้วก็ออกมาออกเทาแล้วพอเทาก็มาดำแต่ว่า
แดงกล่ำแดงจะไปดำ อืม อืมแต่
คิดว่าพอดำแล้วเนี่ยคือคือพอดำต่อไปแล้วใช่ไหมไอ้พี่นาก็คิดว่าน่าจะแดงเพราะว่าหนึ่ง
แดงแล้วแหละเออ
หนึ่งก็คือว่าเขาพูดถึงความรู้สึกของทั้งสองคนแล้ว
พูดไปแล้ว
ก็คือเขาบอกว่ากูรู้สึกรักมึงแล้วแล้วบอกว่าเออแล้วเขาก็
อืม
อืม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 
เออคือตอนเนี้ย เอาเป็นรับรู้ว่าทั้งสองคนรักกันเพราะฉะนั้นเนี่ยน่าจะเป็นสีแดงในการดำเนินเรื่องต่อไปแล้วก็พอการที่จะเปิดเผยความลับอะการที่จะเปิดเผยความลับว่าฉันคือใครกันแน่
อืม บรูเน็ต เออ
อืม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 
อะไรเงี้ย ก็น่าจะเป็นการที่บอกว่าฉันไว้ใจเธอฉันจะบอกเธอ
อืม
มันจะชัดเจนชัดแจ้งแล้ว
เพื่อที่ ชัดเจนยิ่งขึ้นถูกต้อง
เออ
นะครับก็
ก็มาลุ้นกัน
เรารู้กันแต่เดี๋ยวแต่เดี๋ยวยังไงไม่ว่าจะสีอะไรเขาจะใส่สีนั้นเพราะว่า
ใช่
ทุกวันศุกร์เขาจะเฉลยว่าเขาจะเขาจะสีอะไร
ใช่
ละ
เพราะฉะนั้นเราใส่ตามที่เขาเฉลยแต่แค่เราจะเดาว่าเป็นสีแดงแต่ถ้า
เออ
ใช่
เกิดสมมติว่า อี พี หน้าไม่ใช่สีแดงก็คือใส่ตามเขาจบ
เย
ใช่จบครับเย
นะทุกคน
้
้ถูกต้องนั่นแหละก็เหมือนเดิมครับเอาใจช่วยนะครับเราในเมื่อเราลุกขึ้นยืนจากโซฟาแล้วเรา
โอเค ใช่
เราจะไม่นั่งนะคะ
ควรจะเดินต่อไปเราจะไม่กลับลงมานั่งนะคะทุกคน
ถูกต้องค่ะถ้าเกิดสมมติกลับมานั่งนะคะก็จะด่า อี พี หน้า
เออได้อีกนะ
<laughs> ไว้ค่อยคุยกัน อี พีหน้าค่ะถ้า
เราต้อง move on เราต้องก้าวไปนะเพราะเหลืออีก
นั่ง สามแหละ
สามตอนสิบ
ตอนเอง
สิบเอ็ด สิบสองนะทุกคนนะคะผมเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้มันเข้มข้นขึ้น
เออ อืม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 
มากๆเอาใจเหมือนเดิมบอกเหมือนเดิมว่าเอาใจช่วยมากๆเนาะ
เออโอเค
ครับ
ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้ได้แหละมาเราลุ้นติดตามว่าเขาจะได้กลับโลกกันเมื่อไหร่นะคะ
ก็ถึงนี้
ใช่
ทุกคนก็วันนี้พวกเราสามคนลาไปก่อนครับสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะบ๊ายบายมีน้องแฟนช่องบอกว่าสิบเอ็ดมั้ง
เหรอกลับสิบเอ็ดเหรอ
ก็แบบอืมสิบเอ็ด <laughs> เสร็จเลยเหรอ
ปีโป้หอม